สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุการ จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระพรรษา เป็นปัจจุบันสมัยสุรทินที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตะมันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส ให้มาเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มาประชุมพร้อมกันณพระอุโบสถแห่งนี้จนกว่าจะยุติด้วยเวลาสืบต่อไป อาวันนี้อาตมาภาพได้ตั้งพระบาลีเป็นนิเขปบทว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมังแปลความเป็นภาษาไทยว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหรือสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคล ข้อหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการ การบูชาโดยเฉพาะพวกเราเมื่อเช้านี้ได้ก็มีการบูชาพระรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็บูชา สิ่งที่ควรบูชาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านไป หลายท่านหลายคนก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์จุดธูปจุดเทียนบอกว่าได้มาทำบุญสุนทานอุทิศส่วนกุศลไปให้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการบูชาบุคคลที่ควรบูชา เริ่มตั้งแต่ ตอนเช้าจากบ้านก็เริ่มที่จะจุดธูปจุดเทียนบอกนะบูชาท่านมีดอกไม้ธูปเทียนของหอมบูชาท่าน แล้ววันนี้เป็นวันธรรมสวนะวันพระก็เป็นการบูชาวันพิเศษของพวกเรา นั่นก็คือการบูชาธรรมการได้มาวัดในวันธรรมสวนะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็หยิบยกเอาธรรมะเหล่านั้นไปปฏิบัติอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติบูชา บูชาธรรม แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของประเทศไทยวันหนึ่งเป็นวันที่เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงนะเป็นประเพณีที่คนไทยถือ นะปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณ ตั้งแต่ครั้งสุโขทัย สืบทอดเป็นประเพณียาวนานหลายร้อยปี ดังนั้นในวันนี้นะคนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวพุทธก็จะมีการบูชาพิเศษอีกวันหนึ่งนั่นก็คือการได้นำเอากระทง ที่ประดับด้วยดอกไม้ธูปเทียนประดับตกแต่งด้วยความสวยงามเอาไปบูชาพระพุทธเจ้า การที่บูชาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นพุทธบูชาด้วยอมิสบูชา การบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมถือว่าเป็นอามิสบูชา วันนี้คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีการนำเอากระทงเหล่านี้ไปบูชาประเพณีนี้เป็นการบูชารอยพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่เราบูชารอยพระบาท ให้เราถือคติอย่างนี้นะโยมนะ พระพุทธเจ้าเสด็จไปในที่ใดก็ตาม สถานที่ที่พระองค์เสด็จไปนั้นย่อมที่จะมีแต่ความสุข มีแต่ความสันติความสงบความสุขเกิดขึ้นที่นั่น ฉะนั้นการที่เราได้นำเอากระทงไปบูชารอยพระบาทเนี่ย เหมือนกับการที่เราได้นำเอาดอกไม้ของหอม ไปบูชารอยเท้าของคนดีนะ พ่อแม่เราเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นรอยเท้าของคนดีเหมือนกัน พ่อแม่เราย่ำไปที่ไหนเนี่ยนะ สถานที่นั่นเนี่ยเวลาเราไปเห็นไปเจอเนี่ยเรามักที่จะนึกถึงท่าน เหมือนกัน รอยพระบาทของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันถ้าปรากฏที่ไหนเนี่ยชาวพุทธของเราก็ถือว่าที่นี่พระพุทธเจ้าได้มาประทับรอยพระบาทไว้ได้ฝากความดีไว้นะฉะนั้นคนชาวพุทธเนี่ย มักจะบูชารอยพระบาทจะเป็นยอดเขาจะเป็นที่ใดก็ตาม นะก็จะเดินดั้นด้นไป ที่จะไปลอยไปบูชารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เป็นพระบาทเป็นรอยเท้าของคนดี ฉะนั้น ชาวพุทธในวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยนะเขามีตำนานว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดนะพวกนาคพิภพ พวกพญานาคพวกนาคพิภพนั้นเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับนะก็อยากจะมีอะไรที่เป็นที่ระลึกนึกนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้าง ก็ขอให้พระพุทธเจ้านี้ได้ทรงฝากอะไรไว้เป็นรอย เพื่อที่จะรำลึกนึกถึงพระองค์นะในยุคนั้นไม่มีพระพุทธรูปนะโยมนะยังไม่มีการประดิษฐ์ ทำเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปขึ้นมา ก็ไม่รู้จะนำเอาอะไรมาเป็นสิ่งที่รำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงประทับรอยพระบาทไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ นัมมานาที อันนี้เป็นคติของการลอยกระทงแบบชาวพุทธนั่นก็คือบูชารอยพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนี่แหละเป็นสิ่งที่ชาวพุทธถือ ประเพณีปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยครั้งสุโขทัยนะตามประวัติเขาว่าอย่างนั้น แต่ประเพณีนี้มันก็สืบเนื่องมาจาก นะความเชื่ออย่างอื่นด้วยนะวันนี้ก็จะได้นำเอามากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังกันเพื่อเป็นความรู้นะเพิ่มเติม นอกเหนือจากพวกเราชาวพุทธจะ นำเอาดอกไม้ธูปเทียนใส่กระทงน้อยบูชาลอยพระบาทแล้ว ก็ยังเกี่ยวเนื่องกับประเพณีความเชื่อของ นะศาสนาอื่นด้วยอย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์เขาก็มีความเชื่อว่า แม่น้ำลำคลอง หรือ สถานที่ต่างๆนี่มีเทพเจ้า สถิตอยู่ฉะนั้นเขาก็จะมีการบูชาเหมือนกันนะ ประเพณีของถ้าเราถือคติแบบพราหมณ์เราก็จะไปขอขมาพระแม่คงคาเพราะว่า น้ำคงคานั้นเป็นสื่อถึงพระเจ้าของเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองเขาก็จะทำกระทงน้อยนะถ้าญาติโยมไปเที่ยวอินเดียเนี่ย ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่กรุงพาราณสีเนี่ย เขาก็จะมีเรือพานักท่องเที่ยวนะ ขับไปกลางแม่น้ำแล้วเขาก็จะให้ บูชากระทงน้อยๆนะแล้วก็ลอยที่แม่น้ำคงคาเพื่อที่จะบูชาเทพเจ้าของศาสนาของเขาอะนะ พวกเราชาวพุทธก็ถือเอาคตินี้มาเหมือนกันนะก็เป็นการลอยกระทงบูชาลอยพุทธบาทอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราถือเอาคติของพราหมณ์เราก็ขอขมา พระแม่คงคาส่วนหนึ่ง หรือถ้าถือคติพราหมณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการชำระการล้างบาป นะการลอยบาป ในแม่น้ำคงคา ฉะนั้นคนไทยบางท่านบางคนก็ถือโอกาสช่วงนี้แหละเป็นการลอยสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกไปด้วยนะบางท่านบางคนก็มีการตัดเล็บตัดผมอะไรต่างๆลงไปในกระทงน้อยด้วยหรือบางคนบางท่านก็ใส่เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบลงไปด้วย เป็นคติของพราหมณ์ แต่แบบนี้อาตมาไม่แนะนำนะโยมนะถ้าใครจะคิดจะตัดเล็บตัดผมลงในกระทงนี้ไม่เหมาะนะอย่างนี้คนไทยเขาเรียกว่าลอยอังคาร ให้ไปลอยวันอื่นนะถ้าใครจะคิดว่าเออวันนี้เป็นวันลอยกระทงวันนี้ปีที่ผ่านมาในดวงไม่ดีเลยนะเคราะห์ไม่ดีเลยจะขอโอกาสช่วงวันลอยกระทงนี่แหละนะลอยเคราะห์ลอยโศกไปพร้อมกับกระทงน้อยลอยตัดเล็บตัดผมนะบางคนก็ตัดปลายผมลงไปในกระทงด้วยเพื่อที่จะลอยสิ่งที่ไม่ดีลงไปตามคติของพวกพราหมณ์ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่แนะนำนะคนไทยเขาเรียกว่าลอยอังคารถ้าเป็นเล็บเป็นผมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของมนุษย์อ่ะนะเหมือนเราลอยกระดูกอ่ะนะโยมนะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่แนะนำถ้าเราจะบูชาอะไรเนี่ยเราควรที่จะนำเอาสิ่งดีๆสิ่งที่ปราณีตบูชาท่าน แม่น้ำลำคลองก็เหมือนกันถ้าเราเห็นคุณค่าของแม่น้ำลำคลองเห็นคุณค่าของพระแม่คงคาเราก็ควรที่จะนำสิ่งดีๆให้กับท่านไม่ใช่เอาเล็บเอาผมให้ นะฉะนั้นดอกไม้ธูปเทียน เหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ เป็นของบริสุทธิ์เป็นของสะอาด ก็ควรที่จะนำสิ่งเหล่านี้บูชาท่านมากกว่าสิ่งที่เป็นของที่เป็นของปฏิกูลนะ ในร่างกายของเรานะลงไปในแม่น้ำลำคลอง เพราะนั้นอันนี้คือคติของพราหมณ์ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลอยบาป นะของพราหมณ์ของพุทธเราก็คือลอยเพื่อจะบูชาลอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาลอยเท้าของคนดีนะ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นความเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งที่มีคุณต่อเรา อย่างเช่นพระพุทธเจ้ามีคุณต่อเราเราก็มีความกตัญญูกตเวทีตอบแทนพระองค์ท่านโดยการรำลึกนึกถึง นะพระองค์ท่านในวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ย นำกระทงน้อยบูชา ลอยพระบาทท่าน หรือถ้าเรารำลึกนึกถึงว่าแม่น้ำลำคลองนะมีพระคุณต่อเรา เราก็ตอบแทนท่านรำลึกนึกถึงคุณของท่านโดยการใช้ กระทงน้อยเนี่ย เป็นสื่อใจของเราว่าเรารำลึกนึกถึงตระหนักในพระคุณของแม่น้ำลำคลอง ได้มาขอ ขอบพระคุณท่านที่ได้เราได้ใช้อุปโภคบริโภคอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการแสดงออกซึ่งคุณธรรมข้อหนึ่งคือความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งที่มีพระคุณต่อเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเราก็รู้คุณท่านรู้คุณสิ่งนั้น นะคนไทยก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตง่ายๆเวลาเราทำไร่ทำนานะก่อนที่เราจะทำไร่ทำนาเราก็ต้องขอพระแม่โพธิ์ศกใช่ไหมนะมีการตั้งเป็นศาลเพียงตาเล็กๆนะมีข้าวต้มมีไข่ต้มนะบูชาพระแม่โพธิ์ศกหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จแล้วถึงเวลาฤดูการเก็บเกี่ยว ก็มีการตั้งศาลอีกนะเพื่อเป็นการขอบคุณที่พระแม่โพธิ์ศกให้ข้าวให้น้ำนี่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากท่านจากสิ่งนั้นนะแม่น้ำลำคลองก็เหมือนกันวันนี้คนไทยทุกคนก็เห็นความ สำคัญของแม่น้ำนะสำคัญของสิ่งที่เราได้ใช้สอยกันมาเราก็แสดงออกซึ่งความกตัญญูต่อ ธรรมชาติเหล่านี้เป็นการแสดงออกซึ่งคุณธรรมเรื่องความกตัญญู นี่เป็นคุณธรรมข้อที่หนึ่ง ส่วนคุณธรรมอีกข้อหนึ่งที่อาตมาภาพคิดว่าน่าจะได้จากการลอยกระทงประเพณีนี้ก็คือการรู้จักขอขมาขอโทษขออภัย กับบุคคลหรือกับสิ่งที่เราผิดพลาดพลั้งไปกับสิ่งนั้น อย่างแม่น้ำลำคลองเนี่ย เราได้ใช้ประโยชน์บางครั้งเราก็ทำสิ่งไม่ดีต่อท่านด้วยนะเราก็ถือโอกาสได้ขอขมาต่อพระแม่คงคาใช่ไหมอันนี้คือคติของพราหมณ์ เราได้ มีความผิดพลั้งพลาดกับสิ่งใดก็ตามถ้าเรารู้จักขอขมาขอโทษนะภาษาไทยก็เรียกว่าขอโทษนะภาษาพระก็เรียกว่าขอขมา ต่อสิ่งนั้นต่อบุคคลนั้นเนี่ยแสดงว่าบุคคลคนนั้นก็มีคุณธรรมในใจพอสมควร ที่จะรู้จักคำว่าขอโทษขออภัย แม่น้ำลำคลองแม้จะไม่มีชีวิตจิตใจจะไม่ ถือโทษโกรธเราก็ตามแต่ถ้าเราได้ทำผิดพลาดพลั้งไปจะไป บ้วนเคละ หรือจะไปถ่ายปัสสาวะอุจจาระลงในน้ำหรือทำสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกโสโครกไปลงในแม่น้ำเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดพลั้งไปเนี่ย เราก็รู้รู้สึกว่าเป็นผิดบาป ต่อแม่น้ำลำคลอง เราก็ขอโทษขออภัยขอขมาท่าน โดยใช้กระทงนี้น้อยเนี่ยนะเป็นสื่อกลางในการขอขมา อันนี้ก็เป็นคุณธรรมอีกข้อหนึ่งในประเพณีลอยกระทงนะโยมนะ ฉะนั้นประเพณีลอยกระทงเนี่ยจะสอนธรรมะก็ได้ จะจะใช้เป็นการบูชาคนดีก็ได้ จะใช้เป็นการบูชาสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากท่านก็ได้จากสิ่งนั้นก็ได้ เป็นความเป็นคุณธรรมในใจของของคนของมนุษย์ที่มีคุณธรรม เมื่อเราเห็นใครก็ตามเป็นคนดีเราก็บูชาคนนั้น นะอย่างที่อาตมายกพระบาลีว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง บูชาบุคคลที่ควรบูชาหรือสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลของชีวิต อันนี้ก็ได้นำเอามาแสดงให้ญาติโยมได้ฟังเนื่องในวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง เป็นวันลอยกระทงความหมายต่างๆญาติโยมก็คงจะทราบดีอยู่แล้ว แต่ว่าอาตมาก็นำเอาเรื่องเกร็ดในเรื่องของคุณธรรมที่มีในวันลอยกระทงเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งก็คือความกตัญญูกตเวที ประการที่สองก็คือการรู้จักขอขมาขอโทษขออภัย กับสิ่งที่เราทำผิดพลาดพลั้งไปหรือว่าบุคคลที่เราผิดพลาดพลั้งไปถ้าเรารู้จักขอโทษขออภัยอันนั้นก็คือเป็นคุณธรรมอีกข้อหนึ่งที่มีในใจของคนดีทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา มาก็คงจะพอสมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดี ภาวนาหาความสุขี สร้างบารมีไม่ให้หม่นหมอง ทำใจเป็นกลางปล่อยวางในสิ่งยึดครอง
ตั้งใจรับบาตรนะ
แจ่มใส
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง
ในธรรมเรื่องรอง เมื่อแสงสีทองได้ส่องใจ
เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง
ฝึกภาวนา หาความสุขเย็น กันเถิดนะ
ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
นี้โลกสับสน มายา
จันโทปนรโสยะถามณิโชติ
กิเลสตัณหาพาให้วุ่นวาย ชีวิตเกิดมา ไม่ช้าก็แก่เจ็บตาย รีบหาความสุขทางใจ ฝึกกันเอาไว้จะได้ปล่อยวาง